สวัสดีวันแรกของสัปดาห์ที่ 30 นะคะ เราเรียนถึงสัปดาห์ที่ 30 แล้วนะคะ เด็กๆเมื่อวานนี้เราได้หยุดไป 1 วันนะคะ เป็นวันหยุด ชดเชยนะคะ เป็นวันหยุดชดเชยวันขึ้นปีใหม่นะคะ คุณครูก็ เลยต้องส่งเนื้อหาของวันจันทร์นะคะ มารวมกับในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆจะได้เรียนถึง2เรื่องนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับวันเด็กวันครู เด็กทราบไหม ใกล้จะถึงวันเด็กแล้วนะ ใกล้จะถึงวันเด็กแล้วนะคะลูก เราจะไปดูเกี่ยวกับ ความสำคัญของวันเด็กนะคะ ฟังเพลงก่อน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
10 ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา
ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทย
เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน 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 หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้า ต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
นะคะ เด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างนะคะ แต่น้องๆอนุบาลตอนนี้ยังทำได้ไม่มากนักนะคะ บางอย่างก็ทำได้ บางอย่างก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กก็ต้องเรียนรู้ไว้ก่อนนะคะว่า ถึงแม้เราจะเป็นเด็กเราก็ต้องมีหน้าที่ของตัวเอง หน้าที่ของเด็กคืออะไร มีอะไรบ้าง 1 นับถือศาสนา นับถือศาสนาอะไรคะ นับถือศาสนาพุทธ นับถือศาสนาคริสต์ อิสลามนะคะ ทุกๆศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีนะคะ ละเว้นความชั่วนะคะ การปฏิบัติตามพุทธศาสนานะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเคารพเชื่อฟังใช่ไหมคะ การประพฤติตนเป็นคนดีนะข้อที่2 รักษาธรรมเนียม หมายความว่าจะต้องมีความอะไรคะ รักษาธรรมเนียมประเพณีของผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่สอนมา สืบทอดประเพณีไทยนะคะ การแสดงความเคารพผู้ใหญ่นะคะ รู้จักสวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ พูดจาเรียบร้อยนะคะ มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมน่ารักนะคะ อันนี้มารยาทไทยนะคะ พูดจาไพเราะก็จะน่ารักนะคะ เด็กๆคนไหนที่รู้จักรักษาวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยของเรา ชาวไทยของเราเนี่ยจะยิ้มง่ายแล้วก็ไหว้สวยนะคะ ถือเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนกลางคลองสองเลยนะคะนะเห็นไหมคะ ยิ้มเจอคุณครูแม้กระทั่งในโทรศัพท์ก็ยังสวัสดีไหมคะ น้องเกรซนะคะ ต่อมาข้อที่3เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กดีต้องรู้จักเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ พ่อแม่สอนอะไรบอกอะไรนะคะ ก็ต้องเชื่อฟังนะ คุณครูสอนอะไรก็ต้องเชื่อฟังนะคะ คุณพ่อคุณแม่และคุณครูเป็นคนที่รักเด็กๆ แล้วก็หวังดีกับเราเสมอ เพราะฉะนั้นก็จะสอนแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นนะคะ นะ ต่อมาวาจาสุภาพอ่อนหวานนะคะ เด็กๆต้องรู้จักพูดจาไพเราะนะคะ ไปที่ไหนเด็กพูดเพราะมีสัมมาคารวะ คนทั่วๆไปก็จะยังไงคะ รู้จัก แล้วก็รักเราเมตตาเราใช่ไหมคะ คนที่เขาเห็นเราพูดเพราะเขาก็จะเมตตาเรานะคะ ข้อ 5 กตัญญู กตัญญูรู้คุณนะคะ เวลาคุณพ่อคุณแม่เหนื่อยมาจากที่ทำงานนะคะ เด็กๆก็ต้องเป็นยังไงคะ เชื่อฟังแล้วก็ไม่ดื้อ ไม่ทำให้พ่อแม่หนักใจนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่ค่อยมีเวลา เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองและตั้งใจนะคะ ไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยหนักเข้าไปอีกนะคะ รักการทำงาน นะ เด็กที่ดีต้องรู้จักช่วยเหลือ แบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองนะ เรามีหน้าที่ในการเรียนนะคะ การทำการบ้านอ่านหนังสือหนูก็จะต้องทำของตัวเองให้ดีที่สุด นะ ศึกษาให้เชี่ยวชาญ หมายความว่า ก็คือการทำหน้าที่ในการเรียนของตัวเองนั่นแหละนะคะ ตั้งใจเรียนศึกษาค้นคว้า และข้อ 8 รู้จักประหยัด เด็กๆต้องรู้จักประหยัดนะคะ ประหยัดในที่นี้หมายความว่าอะไรนะคะ การช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดเงินค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ซื้อของเล่นฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย ไม่ซื้อของเล่นบ่อยๆ เป็นการสิ้นเปลือง นะคะ แล้วก็รู้จักที่จะประหยัดอดออมเก็บเงินที่เหลือใช้เอาไว้ใช้ในภายหน้าด้วย ช่วยปิดน้ำปิดไฟนะคะ ช่วย กินขนมแต่น้อยนะคะ ทานข้าวเยอะๆ อย่างเงี้ย ก็ถือเป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดได้นะ ต่อมาข้อ 9 ต้องมีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ ซื่อตรง ในหน้าที่ของตัวเองไม่คดโกงผู้อื่น เรามีหน้าที่ในการ เรียนหนังสือเราก็จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะ คุณพ่อคุณแม่บอกว่าทำงานก่อนแล้วค่อยเล่น เพราะฉะนั้นหนูจะต้องมีความซื่อสัตย์ห้ามเล่นก่อนทำการบ้านเสร็จ ต้องอ่านหนังสือต้องเรียนก่อนที่จะไปเล่นใช่ไหมคะ อันนี้ก็ถือเป็นความซื่อสัตย์ของน้องๆอนุบาลที่สามารถทำได้ อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราเจอสิ่งของของคนอื่นเราก็ไม่หยิบเป็นของตัวเอง นะ เพราะฉะนั้นเราจะไปเป็นอนาคตของชาติ เราจะต้อง มีความซื่อสัตย์และข้อสุดท้ายจะต้องทำตนให้เป็นประโยชน์ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะคะ ที่สำคัญต้องรู้จักดูแลตัวเอง นะคะ อย่างต้นกล้าเห็นไหม ดื่มนมนะคะ รักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ ช่วยเหลือตัวเอง ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ ไม่งอแงนะ นี่เห็นไหมคะ ทอฝัน คุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน ทอฝันต้องอยู่กับคุณยาย ทอฝันก็ต้องรับผิดชอบการทำหน้าที่ของตัวเองเห็นไหมคะ ไม่สร้างความเดือดร้อน ไม่เป็นที่หนักใจของคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ก็ถือว่าเป็น 10 ข้อที่เด็กๆควรไปปฏิบัตินะคะ เด็กดี เด็กวันนี้จะต้องเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านะ หนูจะต้องเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ของสังคมและดูแลประเทศชาตินี้ต่อจากรุ่น คนโตๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูฝนก็แก่แล้ว เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็แก่แล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆน้องๆทุกๆคนก็จะต้องเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนดีนะคะ รู้หน้าที่ของตัวเอง เห็นไหมต้องไปทำงาน ช่วยเหลือผู้อื่น ไปแบ่งปันความรู้นะคะ ใช้ความอดทนเสียสละ นะคะ เราจะต้องเติบโตไปวันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะ แล้วก็ โยงเส้นต่อจุดต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วระบายสีให้สวยงาม เสร็จแล้วก็มาเขียนพยัญชนะกับสระเอานะกอเอาเกา จอเอาเจ้า ดอเอาเดา ตอเอาเตา บอเอาเบา ปอเอาเปา อเอาเอา นะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ส่งคุณครูนะคะ ในทักษะภาษาไทย วันนี้ก็น่าจะเป็นเขียนตามรอยประนะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอุ สระอู สระอึ สระอือ นะ สองหน้า หน้าที่ 22 และ 23 นะคะ และพบกัน ในคลิปวิดีโอต่อไปของวันพรุ่งนี้นะคะ